ทำอะไร น้าเพชรเขาคนนี้นะคะ ขยัน น้าเพชรทำอะไรเนาะ
อยู่ครับ
ล้างถ้วยด้วยนะคะทุกคน เขาช่วยแม่นะ คนดีราคาทำอะไร
ทำอยู่ครับ ก็จะช่วยเหมือนกัน
อ้าวเหรอ ล้างถ้วยสะอาดไหมคะทุกคน
สะอาดไหม ไม่สะอาดแน่
โอเค
ไม่สะอาดแน่
นะคะเนาะโอเคค่ะ นะคะเนาะ เขาล้างถ้วยนะคะทุกคน เขาช่วยแม่นานหรือยังเนี่ยตัวเอง
ช่วยในกัน
ช่วยในการล้างถ้วยเนาะ
โอ้ทำไมเป็นสบู่
ฟองเนาะโอเค เก่งมากเลย นะคะทุกคน เป็นเด็กดีนะคะ ช่วยผู้ใหญ่นะคะ ในวันหยุดวันจันทร์ค่ะ
ว้าว
มีฟองเนาะเล่นฟองหรือว่าล้างถ้วยนะ เก่งจังเลยค่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย